สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับพี่ชื่อพี่เอ็มนะครับจากโรงเรียน ILSC Language School นะครับแล้วก็ Greystone College ครับ โรงเรียน ILSC เนี่ยเรามีอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับเราจะมีทั้งหมด 4 เมืองก็คือซิดนีย์ เมลเบิร์น บริสเบน แล้วก็อดิเลดใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับแล้วก็ตัว location ของทางโรงเรียนเนี่ยเราตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองของแต่ละเมืองเลยนะครับผมซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถเดินทางสะดวกมากๆแล้วก็นักเรียนไทยในแต่ละเมืองนะครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยเยอะมากนะครับแล้วก็ที่อดิเลดใหม่ล่าสุดยังไม่มีนักเรียนไทยเลยนะครับก็รอต้อนรับน้องๆคนไทยไปเรียนอยู่ที่อดิเลดนะครับผม ทำไมต้องเลือกเรียนที่ ILSC ที่ออสเตรเลียนะครับเพราะว่าตัวหลักสูตรของที่ ILSC เนี่ยเรามีทั้งหมด 3 ตารางเรียนนะครับช่วงเช้าเรียนช่วงบ่ายหรือเรียนช่วงค่ำน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือกเรียนช่วงเช้ากันอยู่ละซึ่งช่วงเช้าเนี่ยเราจะเริ่มเรียนตั้งแต่ 8:30 นจนถึงบ่ายโมงนะครับหลังจากบ่ายโมงเนี่ยน้องๆก็สามารถจอยกิจกรรมที่โรงเรียนได้นะครับในแต่ละวันเนี่ยโรงเรียนก็จะมีเป็นปฏิทินกิจกรรมเลยครับว่าวันจันทร์เป็นโยคะวันอังคารเป็น เล่น PlayStation วันพุธเป็น Job Club วันพฤหัสเป็น IELTS อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนเย็นถ้าน้องๆอยากได้ประสบการณ์การทำงานก็สามารถไปหางานทำเป็นพาร์ทไทม์ได้ตามกฎของวีซ่านักเรียนนะครับนอกเหนือจากที่น้องๆจะได้ fix ตารางเรียนเรียนช่วงเช้าแล้วเนี่ย น้องๆสามารถเลือกวิชาหลักกับวิชาเลือกได้นะครับว่าน้องๆต้องการเรียนภาษาอังกฤษเพื่ออะไรนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดเด่นของทาง ILSC นะครับก็คือเราจะมีเป็น list ของตารางบอกเลยนะครับผมว่าวิชาหลักน้อง จะเรียนเป็นเพื่ออะไรตัว English Communication หรือว่าจะเป็นAcademic หรือว่า IELTS นะครับเราก็เรียนตามเลเวลของเรานะครับที่ ILSC เนี่ยเรามีทั้งหมด 10 เลเวลเริ่มตั้งแต่ beginner จนถึง Advanced เลยนะครับแล้วก็อีกคาบหนึ่งเนี่ยน้องๆจะได้เรียนเป็นวิชาทักษะก็คือวิชาเลือกนะครับซึ่งวิชาเลือกตรงนี้เนี่ยน้องๆสามารถเลือกวิชาทักษะหรือว่า ด้านที่เราต้องการพัฒนาเป็นพิเศษได้นะครับสมมุติน้องๆบางคนอาจจะฝึกพูดมากขึ้นแล้วก็เลือกเรียนเป็น conversation ได้นะครับแต่เราจะมีวิชาหนึ่งที่ค่อนข้าง popular สำหรับนักเรียนไทยนะครับก็คือจะเรียน น้องๆจะเรียนวิธีการทำกาแฟที่โรงเรียนได้เลยนะครับเราจะชื่อว่าคลาสนี้จะชื่อว่า Cafe Work Skill นะครับซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยนะครับเวลาน้องๆเรียนเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกการทำกาแฟได้เลยนะครับแล้วก็พอเรียนจบแล้วเนี่ยเราได้ใบ cert ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่โรงเรียน ILSC เนี่ยเรามีกฎที่ชื่อว่า English Only Policy นะครับนักเรียนทุกคนจะต้องพูดภาษาอังกฤษเท่านั้นในโรงเรียนนะครับดังนั้นคือ มันจะเป็นการช่วยให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษได้ไวขึ้นนะครับ นอกเหนือจากตัวหลักสูตรภาษาอังกฤษเนี่ยเรามีหลักสูตรที่เป็นตัวของด้านวิชาชีพด้วยนะครับที่ Greystone College ก็คือเรียนที่เดียวกันกับ ILSC เลยนะครับก็จะมีทั้งตั้งแต่ Certificate 2 Cert 3 Cert 4 แล้วก็ Diploma ทางด้านสายของ Business นะครับผม โอเค ยังไงถ้าน้องๆคนไหนสนใจเรียนภาษาที่ ILSC ออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นซิดนีย์ เมลเบิร์น บริสเบน หรือว่าที่อดิเลดสามารถติดต่อกับทางพี่ๆของ The Best ได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ